อันนี้ อันนี้ใครทำอันนี้ใครทำ
อันมันกลับบ้านครับกลับบ้านครับ
พี่บ้าน
อ่ะ
ไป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 
อ่ะ
อะไรนะตรงตรง
อุ้ย
เฮ้ยเขาจำอันนั้นได้ปะไอ้ฟรีฟรีฟรีครับ
อ๋อ เหรอ อ๋อ คือไอ้ตรงนั้นน่าจะทำให้เสียงดังใช่ไหม
เขาเรียกว่าเอกใช่ไหม
อืมอืมอืมแสดงว่านี่เป็นการเล่นครั้งแรกของเธอใช่ไหมอ่ะแล้ววันอื่นเธอใช้ได้ที่ไหนเล่นนะคะ
เนี่ยมัน
นี่ อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้
เอาสิครับ
ท่วงท่วงท่วงน้ำหนักครับช่วง
ให้น้ำหนักเท่ากันครับ
อืม
ช่วงล่างครับ
อืมอืมอุ๊ยถ้าว่าวจุฬานี่คือห้ามโดนลมแรงเหรอ
มันโดนได้ครับถ้าถ้าทำเป็นทำปีกแข็งๆมันทำได้แต่อันนี้มันเอาไว้เล่นลมเบาครับลมปากกลาง
อ๋อเหรอ
น้องจากไปไกลเหมือนว่าวลอยไปติดลมบน
อ๋อ
ถ้าเชือกไม่ขาดน้อง
ไปเลย
คงไม่ล้นแน่ หน้ามนคงไม่กลับมา อยากบอกให้รู้ว่าพี่ยังห้อยการดา